การขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา โรงเรียนบ้านกุงประชาสรรค์ เล็งเห็นถึงความสำคัญของการปลูกฝังค่านิยมอันดี เกี่ยวกับการป้องกันและการเกิดการทุจริตให้แก่นักเรียนโรงเรียนบ้านกุงประชาสรรค์ เพื่อเป็นการปลูกฝัง ทักษะกระบวนการคิด มีวินัย ซื่อสัตย์สุจริต อยู่อย่างพอเพียง และมีจิตสาธารณะ ซึ่งเป็นคุณลักษณะของโรงเรียนสุจริต และเป็นลักษณะอันพึงประสงค์ของโรงเรียน จึงได้มีการนำหลักสูตรต้านทุจริต มาจัดการเรียนการสอนเป็นรายวิชาเพิ่มเติม ในระดับชั้นประถมศึกษา และรายวิชาหน้าที่พลเมือง บูรณาการการป้องกันการทุจริตในระดับชั้นมัธยมศึกษาของโรงเรียน การบริหารจัดการหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา โดยมีการนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาไปใช้ ดำเนินโครงการโรงเรียนสุจริต โดยใช้รูปแบบการดำเนินงานด้วย บี เค เอส Spider Model มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน ประชุมชี้แจงแนวทางการดำเนินงานแก่คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา การดำเนินงานการนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ไปใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ พร้อมทั้งมีการนิเทศติดตามผลภายในสถานศึกษา และมีการรายงานผลการดำเนินงานต่อต้นสังกัดอย่างต่อเนื่อง แนวทางการนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาไปใช้ โรงเรียนบ้านกุงประชาสรรค์ มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้รายวิชาต้านทุจริตศึกษาเป็นรายวิชาเพิ่มเติม ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก และจัดกิจกรรมการเรียนรู้รายวิชาหน้าที่พลเมือง บูรณาการการป้องกันการทุจริตในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม การจัดกิจกรรมการเรียนรู้หลักสูตรต้านทุจริตศึกษาของครูผู้สอน ครูผู้สอนมีการศึกษาหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา และแผนการจัดการเรียนรู้ก่อนสอนตามระดับชั้นที่สอน มีการจัดเตรียมสื่อประกอบการสอนและเครื่องมือวัดและประเมินผลการเรียนรู้ มีการรายงานผลการประเมินผู้เรียนเป็นรายบุคคลและสรุปเป็นรายชั้น คุณภาพผู้เรียน ผู้เรียนมีคุณธรรมในการป้องกันการทุจริต ผ่านการประเมินผลตามเกณฑ์ที่กำหนดดังนี้ ด้านทักษะกระบวนการคิด คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสามจุดเก้าหก ด้านอยู่อย่างพอเพียง คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบหกจุดสามแปด ด้านการมีวินัย คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสามจุดเก้าหก ด้านซื่อสัตย์สุจริต คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสามจุดเก้าหก และด้านจิตสาธารณะ คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบหกจุดสามแปด